แลนด์บริดจ์ระนองชุมพรนะครับไม่สามารถประหยัด เวลาการเดินเรือเมื่อเทียบกับการเดินผ่านช่องแคบมะละกาโครงการนี้ก็ไม่อาจประสบความสำเร็จได้เรือขนาดแสนตันขนถ่ายสินค้าขึ้นลงต้องใช้เวลาและค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
ครับ
และหากเปรียบเสมือนคลังสมองของชาติอย่างสภาพัฒน์ อย่างสำนักนโยบายแผนการขนส่งและจราจรขอให้ท่านตรงไปตรงมากับข้อมูลที่ท่านได้ศึกษามาด้วย
โอ้
ค่ะ
เอาโห
โหข่าวแลนบิดยาวกว่าพอดหนังพชร์อานนท์อีกอะ
อ่า
ก็สรุปง่ายๆก็คือตอนนี้ยังตกลงกันกันไม่ลงตัวเพราะว่ามีการลาออกมาก็คือการที่จะร่วมมติหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องลงความเห็นแบบพร้อมเพรียง
อืม อืม
ครับ
อ่ะ
แต่นี้ก็คือยังไม่พร้อมเพรียงนะคะก็
อืม
ก็ลาออกไปนะคะก็ฟาดกันไปฟาดกันมาอยู่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่โดยรวมแล้วก็คือ
ใช่ อืมอ่ะ
เออ
เหมือนแค่อยากจะอยากจะรู้ว่าจะคุ้มค่ากับการลงทุนหรือ
คือคือไอ้โครง
แล้วมันควรทำไหมพี่พชร์ผมอยากรู้มันควรทำไหม
เปล่า
มันก็น่าจะทำเพราะมันก็มีประโยชน์กับประเทศชาติอันนี้ที่หลายๆคนก็พูดนะแต่ไอ้โครงการนี้มันผ่านมาสี่สิบปีแล้ว
อืมอืมอืม ค่ะ
อืม
มันเกิดไม่ได้สักทีเออ
มัวแต่โยนกันไปโยนกันมาโยนมากูว่าหกสิบปีก็ยังไม่เสร็จ
ใช่
แล้วพี่ว่าเขาจะได้ทำไหมหรือว่าทะเลาะกันเหมือนเดิม
มันน่าจะได้ทำเพราะว่าตอนลุงตู่เขาจะได้ทำอยู่แล้วแต่พอดีเขาหมดอายุอ่ะหมดอายุแบบหมดช่วง
อืม
เออ
รัฐบาลเขาก็ยุบสภาไปก็เลยเออหมดวาระไม่ใช่หมดอายุหมดวาระไปก็เลยไม่ได้ทำ
หมดวาระเข้าไป จ้า ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง